มีคำถามว่า Yaris ซึ่งเดาว่าคงจะเป็นไฮบริดนั่นแหละไอ ATIV HEV กับ
ATIV
ครับ
City eHEV เอาความเห็นของพี่แนะนำคนคิดจะซื้อรถคันใหม่ถ้าคนคันไหนดีครับ หรือจะรอ City ออกโมเดลใหม่ก่อนดีครับ เพราะ City โมเดลใหม่มันจะออกประมาณปีหน้า 2026
ครับ
อ๋อ
คือ character คู่นี้ต่างกันนะ ถ้าเกิด
อืม
จับเข้ามาเป็นหนึ่งคนที่แบบชอบรถแบบรู้สึกตอบสนองสนุก eHEV อ่ะมันเป็นระบบพื้นฐานที่มอเตอร์ขับเคลื่อนเป็นหลัก
อืม
ใช่ครับ
อืม
อืม
ในฝั่งของ City นะครับ
อืม
ครับ
อืม
แต่พอมาเป็นตัวฝั่งของ ATIV เนี่ยเครื่องยนต์ทำงานเป็นหลัก
อืม ใช่
อืม
อืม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 
นะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็น feel full hybrid torque แรงบิดดีขึ้นนะถาม
ครับ
อืม
ว่าถ้าวัดกันรู้สึกความคล่องตัวการเติมคันเร่งการขับภายในเมืองแล้วอะ
อืม
ฝั่งของ eHEV จะได้เปรียบ
ครับ
อืม
กระฉับกระเฉง
กระฉับกระเฉง
อ่
ใช่
นะครับเพราะ
า
ใช่
ฉะนั้นถ้าเกิด ATIV อะ
ครับ
สิ่งที่จะได้เปรียบก็คือในเรื่องของการปรับจูนเซ็ตช่วงล่าง แต่ว่ามันก็
อืม
อืม
จะไปรวมอยู่ทั้งหมดในตัวรุ่น GR
เจสปอร์ต
ครับ
ถ้าเกิดใน body ธรรมดา
อืม
ผมว่าถ้าเกิดขับธรรมดาด้วยกันในราคาแบบ segment เดียวกันฝั่งของ eHEV ในเมืองดูคล่องตัวกว่า
อืม
แต่ถ้าเกิดเอาความสดใหม่การใช้งานตัวอุปกรณ์
อืม
option การเติมงบไปที่ GR
ครับ
ถามว่าคุ้มไหมถ้าเกิดเทียบกับของที่ได้ในตัว RS เทียบต่อ item กับการที่เพิ่งมาของ
อืม ครับ
ATIV
อืม
GR นะ
ครับ
อืม
ก็ ATIV GR ก็มีความสดใหม่แล้วก็ได้ครบ
น่าสนใจ
อ่า
กว่าน่าสนใจกว่า
อืม
อ่า
ใช่เห็นด้วยจริง แล้วก็ในมุมที่เสริมนิดนึงว่าโดยส่วนตัวเนี่ย
ฮะ ครับ
ถ้าวัดกันในเรื่องของ feeling พวงมาลัยนะ
อืม
City อะทำมาจบ City เนี่ยพวงมาลัยจบสุด
ครับ
อืม
ใน line up ของที่เป็น B segment ทั้งหมดในตลาด คือมันจบในลักษณะว่าคือ เอาใจความคิดของคนไทย
อืม
ที่ชอบ feeling พวงมาลัยที่มันมีน้ำหนักประมาณหนึ่ง linear กำลังดี
ครับ
ทุกอย่างโอเค
ครับ
แล้ว interior ของ City เนี่ย ต่อให้ยังไงก็ตามต่อให้เบาะคู่หน้ามันจะเป็นยังไงก็ตามแต่เรื่อง interior space แล้วก็เรื่องของความนั่งสบายของตัวเบาะ City ก็ยังได้อยู่
อ่า ฮะ อ่า
เพียงแต่ว่าของ
อ่า
Yaris ATIV เนี่ย Hybrid เนี่ย สิ่งที่คุณจะได้คือตำแหน่งนั่งขับของมันที่เป๊ะ แล้วก็ Instrument Panel ที่มาถึงปุ๊บ คุณไม่ต้องทำอะไรเยอะ อย่างมากก็แค่แอร์มันอาจจะเตี้ยไปนิดนึง แต่ของ City เนี่ย
อืม
ทุกอย่างมันจะอยู่ในจุดที่มันคือจุดที่ถูกต้องของมัน
อืม
ในแง่ของการวางตำแหน่งทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
แล้วก็การเก็บเสียงการอะไรต่างๆ คือเราว่า City แอบจะเหนือกว่านิดนึงแต่พอเป็น
อืม
Yaris ATIV GR Sport ปุ๊บ เอาตรงๆนะ ไอช่วงล่างแม่งโอเคว่ะ
อืม
ช่วงล่างแม่งก็ดีขึ้นมาแบบ อือหือ
ใช่
แต่ว่าอย่างหนึ่งคือความเร็วช่วงปลายของ Yaris ATIV Hybrid ที่เราเจอเนี่ย
อืม
มันจะไหลได้ดีหลัง 120 ขึ้นไปจนถึง 160 เนี่ย Yaris ATIV Hybrid ไหลดีกว่า City eHEV เพราะแน่นอนว่าเครื่องยนต์มันมาเป็นหลัก
อืม
อืม
ใช่ แต่พอถึงปลายเสร็จปุ๊บ ยังไง eHEV มันจะแซง EGR Sport ขึ้นไปเลย เพราะว่าล็อก top มันล็อกที่ 161 ประมาณนั้น
ฮะ
แต่ทีนี้คำถามคือใครจะไปเอารถแบบนี้ไปวิ่ง top speed กันบ่อยๆวะคงไม่ใช่
อืม
นั่นน่ะสิ
อืม